สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้อยู่กับnee kaew ayng เหมือนเดิมเลยครับผม ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผม คอลเลกชันหนาวฉ่ำหรือว่า Hyperbook นะครับผม เป็น Winterland นะครับ กลับมาแล้วทุกคน อยากรู้ว่ามาแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาในส่วนของรังผึ้งนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่า Hyperbook นะคะ มันสามารถนำเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไปอัพในสมุด Hyperbook ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครแบบอย่างพี่แก้วเงี้ย ไม่ใช่สายอัพ Hyperbook นะคะ แต่ว่าพี่แก้วเนี่ยว่าจะมาสุ่มนะคะ เป็นแบบเลือกของได้ เราไม่อัพ Hyperbook แต่เราก็ยังได้ของนะทุกคน ก็พี่แก้วมีในส่วนของคาตานะแล้ว แล้วก็มีในส่วนของสกายวิงตัวนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้พี่แก้วว่าจะมาเอา A ดับเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้พี่แก้วเล่น A ดับค่อนข้างบ่อยมากนะคะ ตัวนี้นะครับ damage 1นะ แล้วก็เจาะเกราะ2นะ ความเคลื่อนที่ลดลง1นะคะผม หรือว่าใครอยากได้ท่าของ Hyperbook ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน พี่แก้วนะคะ มีเพชรอยู่ที่ 24,296 เพชร มาดูกันว่า 315 โทเค็นเนี่ย พี่แก้วเนี่ย จะได้ไหมเนี่ยทุกคน <laughs> แอบกลัวเหมือนกันนะ มันก็สูงอยู่นะ แต่ก็อ่ะ ไหนๆเขากลับมาแล้วนะ อ่ะ 10 ครั้งแบบ 150 เพชร เพียง เยอะสุดเท่าไหร่เนาะ แป๊บนึงนะ พี่แก้วขอดูก่อน เยอะสุดคือ 10หรอ หุย เอาเรื่องอยู่นะ แต่เราอาจจะออกในตู้ก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหม พี่แก้วขอกดรัวๆเลยนะคะ เราต้องการเยอะอยู่ แต่ถ้าออกในตู้นี่ก็แบบฟินๆนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดเวลาแบบพี่แก้วลงคลิปหรือว่าพี่แก้ว stream เกมต่างๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย โอ้ ส่วนใหญ่ออก2แต่3อ่ะ 2 3 2 3 ทั้งนั้นเลยทุกคน คือแบบ 5 ไม่มา 10 ไม่ออกเหรอ โอ้ ทุกคนใครสุ่มแล้วหรือว่ายังไงลองคอมเมนต์บอกกันบ้างละกันนะฮะ เนอะ 200 แล้ว เห็นเพชรทีก็ใจหาย อุ้ย 5 มานะ มันน่าจะมีแบบ100บ้างเนาะทุกคน <laughs> แบบ 100 อ่ะ <laughs> อยากเป็นผู้โชคดีเหมือนตอนนั้นจังเลย มา เอ้า ออกอันนี้ในตู้นะฮะ นี่ ได้ไม้เบสบอลมา โอเค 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 <laughs> ทำไมไม่ออก A ดับแล้ว พี่เกียวจะได้เอา A ดับไหม บึ๊บ 300 เท่าไหร่นะ อุ้ย 15 ได้แล้วสิ นี่ไงได้แล้วทุกคน หู 15 แบบเป๊ะๆเลยอะ เป๊ะๆ ไม่มีแบบ ไม่มีขาด ไม่มีเกินเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่แก้วแลกเปลี่ยนเลย ระหว่างนี้เรามาคำนวณเพชรกันดีกว่าว่าพี่แก้วหมดเท่าไหร่นะคะผม นี่ ช่วงนี้ใช้บ่อย ช่วงนี้ใช้บ่อยก็สะสมไว้เป็นคอลเลกชันนะคะ อ่ะ อู้ทุกคนแอบเยอะอยู่นะ กิจกรรมนี้พี่แก้วหมดไป 2,850 เพชร อู้เยอะอยู่ทุกคน ใครสุ่มแล้วหมดเท่าไหร่ลองคอมเมนต์บอกกันบ้างละกันนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับ บ๊ายบาย
I'm living my nightmare. It is a monster. It's in.